สวัสดีครับแฟนๆสีสันบันเทิง ผมดีใจมากเลยที่ได้มาเป็นพิธีกรภาคสนามวันนี้ ถ้าแฟนๆอยากรู้จักผมกับเดอะแก๊งมากกว่านี้แล้วก็อย่าพลาดชมละครเรื่องวุ่นวายสบายดีเลยนะครับใช่ไหมพี่ชามคนสวย
ใช่แล้วค่ะ thank you นะจ๊ะดุกดิก สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แหม วันนี้ชามก็มีดุกดิกมาช่วยสร้างสีสันในรายการด้วยนะคะ น่ารักจริงๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นส่วนสำคัญของการที่ทำให้ละครเรื่องวุ่นวายสบายดีทั้งน่ารักทั้งปวดหัว ชามเชื่อแล้วล่ะค่ะ พี่อ้น พี่ริต้า
งานนี้ผู้จัดงัดสุพลวิเชียรฉายส่งน้องดุกดิกหมาน้อยสุดน่ารักพันธุ์บีเกิลมาสร้างรอยยิ้มให้แก้มปริกันทั้งครอบครัวที่หน้าจอช่อง สาม ค่ะ กับละครโรแมนติกคอมเมดี้วุ่นวายสบายดี แถมคนรักสัตว์อย่างหนุ่มอ้นสราวุธที่รับบทกลางหาวสัตวแพทย์หนุ่มยังต้องขอยกตำแหน่งพระเอกให้กันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนสาวสิริตาเจนเซ่นมาเป็นคุณครูน้ำเจ้าของหมาน้อยแสนรู้หนุ่มเวฟสารินเป็นสัตวแพทย์อภิชนคู่แข่งความรักที่คอยสร้างเรื่องป่วนร่วมด้วยนักแสดงสุดฮาและรับเชิญมากฝีมืออีกคับข้างค่ะงานนี้นอกจากเจ้าตัวยุ่งดุกดิกจะมาเป็นสะพานสานความสัมพันธ์รักแล้วยังต้องคอยลุ้นการผจญภัยสารพัดของเจ้าหมาน้อยและเหล่าพลพรรคทั้งหมาใหญ่หมาเล็กกันอีกด้วยนะคะ
ผมผิดเองแหละครับ
ผมมีความสุขมากเลยครับ คือถ้าเกิดวันนี้ผมไม่ได้เป็นดาราแล้วพี่ๆไม่ได้มาสัมภาษณ์ผมนะครับ ผมอาจจะอยู่ตามคลินิกสักที่หนึ่งละครแนวนี้ไม่ค่อยมีให้เห็นบ่อยนัก ผมก็เลยอยากทำรู้ว่ามันต้องเหนื่อยแน่ๆเลย แต่ว่าอยากให้คนดูได้เห็นอะไรแปลกๆบ้าง แล้วก็ดูหมาดูแมวดูเป็ดดูไก่ดูนกดูอะไรเงี้ย
น่ารักมากก็คือว่าคนดูแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเหมือนเราอุ่นใจเราสบายอะค่ะเรารู้สึกเรายิ้มไปกับละครเรา สนุกไปกับละครนะคะ
สมชื่อฮะวุ่นวายแล้วก็สบายดี
ใช่
สนุกครับมีสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงจริงครบทุกอย่างครบหมดเลย
หมดเลยค่ะเพิ่งรู้ว่าเล่นกับสุนัขยากมากค่ะเพราะเราควบคุมเขาไม่ได้แต่ว่าก็ผ่านมาดีก็จบมาได้ค่ะก็ให้ติดตามชมดูค่ะสนุกมากแล้วก็สุนัขน่ารักมากๆค่ะดูแล้วเดี๋ยวจะคุยกับสุนัขเหมือนลิต้า
ไปติดตามความน่ารักของคู่พระนางและแก๊งซุปเปอร์ด็อกได้ในละครเรื่องวุ่นวายสบายดีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหกโมงครึ่งพรุ่งนี้เสนอเป็นตอนแรกนะคะส่วนตอนนี้ไปดูเซอร์ไพรส์วันปิดกล้องของละครเรื่องรักเกิดในตลาดสดกันค่ะมีแขกพิเศษโผล่มาสร้างความโรแมนติกและความสดชื่นให้กับกองถ่ายด้วยล่ะค่ะ
เพราะเป็นศิษย์ที่รักรุ่นพี่ผู้กำกับออฟพงษ์พัฒน์ที่สุดเจ้าบ่าวชายชาตโยดมผู้กำกับน้องใหม่ของวงการเลยพาเจ้าสาววิกกี้สุนิสามาร่วมแสดงความยินดีวันเลี้ยงปิดกล้องละครรักเกิดในตลาดสดถึงโกดังร้างกันซะเลยแถมงานนี้คู่บ่าวสาวยังทำให้ฉากบูซีเรียสที่เป็นบทสรุปของเรื่องผ่อนคลายทันตาเห็นเมื่อหยิบการ์ดแต่งงานมาเชิญพี่ออฟพี่แดงทำให้พระนางที่กำลัง in love นอกจอมาริโอมากกี้ออกอาการอินกว่าใครส่งเสียงเฮนำโด่งมาเลยค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกที่ได้ได้ว่างพร้อมกันอยู่ในรถคันเดียว ก็เลยถือโอกาสนี้แหละรีบรีบวิ่งทำทุกอย่างที่ที่เราอยากจะทำให้ให้เสร็จให้ทันก่อนงานวันที่ สิบหก อย่างพี่ออฟพี่แดงหรืออะไรเงี้ยคือแบบรักมากและอยากจะได้มาได้มีโอกาสมาเชิญด้วยตัวเองฮันนีมูนของเราก็จะเป็นกองถ่ายครับเพราะว่าหลังจากแต่งเสร็จแล้วเราก็จะทำงานกันต่อเลย
ด้านหนุ่มสาวน้องใหม่สดสดซิงซิง สิบหก คนที่เข้ารอบสุดท้ายโครงการคริสตัลตามล่าหาแก๊งน้องใหม่ Freshie Gang Hunting ก็เดินหน้าใสตามผู้จัดพี่หน่องอรุโนชา มาแนะนำตัวพร้อมรับพรจากผู้บริหารช่อง สาม คุณสมรักณรงค์วิชัยที่อาคารมาลีนนท์เพื่อนำพลังไปปล่อยบนเวทีรอบชิงชนะเลิศ โชว์ร้องเต้นเล่นละครการแสดง งานนี้ใครจะได้เป็นแปดเฟรชชี่เจ้าของแปด character ใหม่ในละครน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์แฟนๆต้องไปร่วมเชียร์กับพี่ๆ senior คนดัง ในวันชิงพุธที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่เซ็นทรัลเวิลด์แต่ที่แน่ๆตอนนี้ทั้ง สิบหก คนหัวใจฟูโตจากพรดีๆที่ได้ในวันนี้กันแล้วล่ะค่ะ
ค่ะก็ได้รับคำแนะนำที่ดีมากๆเลยค่ะ เป็นการแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการ acting ค่ะว่าต้องทำยังไงบ้างค่ะ ก็ช่วยพวกเราได้เยอะเลยค่ะ
ได้เรียนรู้เรื่องการฟังนะครับ เวลาแสดงก็ต้องใช้ฟัง เราต้องเห็นภาพจริง ๆ ไม่ใช่ว่าแบบ เราอ่านบทจำบทได้อย่างเดียวครับ เราต้องแบบรู้สึกไปกับมันจริง ๆ ด้วยอย่าลืมไปดูกันนะครับ
แก๊งสบายเฉียงกำลังใจชั้นเลิศของพระเอกเสมาที่กระจายกำลังไปพบปะแฟนละครขุนศึกก็พากันเป็นปลื้ม เมื่อเห็นกองทัพคุณผู้ชมมาต่อแถวซื้อเสื้อยืดขุนศึก สมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อช่วยเหลือครอบครัวทหารกล้าแน่นห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแม่หญิงเรไรพลอยเชอร์มานพี่ปิ่นณัฐนันท์ผู้จัดสาวโอเพชรดาใบเฟิร์นพัทริน กิกดนัยเก่งชัชวานเต๋าอดิศรยอมรับว่าเป็นช่วงที่น่าบานที่สุดในชีวิตก็เสื้อ สองพัน ตัวขายหมดเกลี้ยงในเวลาไม่กี่นาทีเองค่ะ
ช่วยจับไว้หน่อยตัวจะลอย
จะบอกว่าช่วงนี้เนี่ย
หน้าบาน
หน้าบานมากปกติใครทักหน้าบานเนี่ยโกรธแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่โกรธ
ก็ดีใจมีคนมาร่วมทำบุญกับเราเยอะแยะไปหมดเลยนะ
ส่วนที่ธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่วันนี้เอื้อยแตงโดนัทมนัสนันและตัวร้ายแค่ในจอกิฟวัฒนะรวมทั้งสองหนุ่มกิบกับเก่งก็ยิ้มไม่หุบเพราะนอกจากจะตั้งใจมาอุดหนุนเสื้อยืดขุนศึกรวมใจช่วยทหารกล้าแล้วแฟนๆยังเอ่ยปากชมทุกตัวละครให้ได้ยินกับหูแหมแบบนี้ก็ชื่นใจหายเหนื่อยกันทั่วหน้าละค่ะ
มาถึงเนี่ยนอกจากคนจะมาช่วยซื้อเสื้อแล้วเขาก็จะจำชื่อตัวละครได้อย่างเงี้ยแล้วเรามีแฟนกันทุกคนเลยอย่างพี่กิฟเนี่ยก็บอกดูอยู่นะเล่นได้เร็วมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือในจอในจอนิสัยไม่ดีแต่ตัวจริงนิสัยน่ารักมากเลยนะครับ
ตัวจริงยิ่งกว่า
ร้ายยิ่งกว่า คุณเก่งเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่พี่พี่เก่งนี่มีแฟนคลับเยอะ
feedback ดีมากครับทุกคนก็จะมาทักโอ้พระราชมนูแบบเท่มากก็พยายามเท่ที่สุดแล้ว
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆนะครับที่มาช่วยกันทำบุญเราย้ำกันอีกทีนึงว่ารายได้จากการขายเสื้อทุกบาททุกสตางค์นะครับเราจะนำไปให้มูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ
แล้วพรุ่งนี้ยังมีอีกวันนะครับก็คือที่มารีนนท์สิบโมงถึงสองโมงก็อยากจะให้ทุกๆคนที่เป็นแฟนละครขุนศึกมาซื้อเสื้อเก็บไว้เป็นที่ระลึก
และพรุ่งนี้แฟนๆละครเรื่องขุนศึกสามารถมาซื้อเสื้อและแสดงพลังเชียร์อ้ำน็อตเบนซ์กิกเก่งเต๋าได้ที่ช่องสามอาคารมาลีนนท์ตั้งแต่ สิบโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ แต่ตอนนี้เราไปให้กำลังใจพวกเขาทางหน้าจอดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณชุดพิธีกรจาก บี บี และเครื่องประดับจากอีเต้ค่ะ เพียงแค่คุณมีความศรัทธาและความเชื่อมั่น คุณก็สามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาทุกๆอย่างไปได้นะคะ สวัสดีค่ะ